ครับ สวัสดีครับท่านผอ. ป้ากัน
อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาทัฏฐานา เวระมะณี สิกขา สมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เว ขาปะทัง สมาธิยามิ
อิมานิปัญจะ เวระมะณี สิกขาปะทัง สมาธิยามิ สิกขาปะทัง สมาธิยามิ สีเลนะโภคะสัมปทา
วะโต สาวกสังโฆ ยะทิทัง จัตตาริ ปุริ
นา
มาวิธินาจิตวามุนินคังคันติโสทันตวิธินาจิตวามุนิน
วิธินาจิต วามุนิ สาธุ
เวลาโสกาสันตุยุปัตวาวิรุณ
พุทธัสสะสันเนอโรติภะคะยังสุขังพลังสิริ
พุทธ
ขอเจริญพรท่านผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน ท่านชัยนรงค์วงศ์ใหญ่ ท่านหัวหน้าศาลทั้งสองท่าน ท่านเมื่อว่า ขณะนี้เราจะทำสิ่งนี้จะพูดอย่างนี้ศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่คุ้มครองพระพุทธศาสนา อีกทั้งบุญกุศลที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันมา
คือบริเวณข่วงเมืองน่าน ซึ่งเป็นสถานที่ที่สวยงาม นะครับและการที่พวกเราทุกคนพร้อมครอบ 18 ซึ่งถือเป็นวันแรกของปี นั่นย่อมนำพาซึ่งความเป็นสิริมงคล ความสุขสวัสดีให้แก่ตนเองและครอบครัวทุกท่านนะครับ พื้นที่แห่ง
กอบหน้าที่ต่างๆสวยงามนะครับภาพบรรยากาศต่างๆเหล่านี้ ศรัทธาสาธุชนสามารถติดตามได้ที่ Facebook เทศบาลเมืองน่านนะครับหรือช่องทางต่างๆของทางพี่น้องรับบิณฑบาต ท่านก็เตรียมนะครับตามเหมาะสมนะครับบางท่านก็เตรียมมาใน พิธีอันสำคัญเวลา 9:09 น.นะครับ หนึ่งในกิจกรรมนมัสการพระธาตุหลวงกลางเวียงนครน่านโดยวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหารร่วมกับททท.สำนักงานน่าน เป็นการรักที่น่านนะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเทศบาลเมืองน่าน กิจกรรม เสริมความรัก ในหลากหลาย เดินมาตรงจุดนี้ด้วย นะครับ นะอุ้ยบรรยากาศสนุกสนานฮาเฮปีใหม่นะครับ เราจะยิ้มให้กันนะครับ นะฮะสาธุคุณพี่ขอให้ร่ำขอให้รวย หรือว่าท่านใดที่เจอพระคุณเจ้ากลางข่วงกลางลานก็ใส่เลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องรีรอท่านอยู่ที่เดิมได้เลยนะครับ ท่านยืนอยู่ที่เดิมได้เลย พระภิกษุสามเณรจะเดินไป คุณแม่สวัสดีจ้าถ่ายรูปด้วยกัน เชิญถ่ายภาพตามอัธยาศัยนะครับเนาะ แล้ว
โอ้ วันนี้ไม่ไปใส่บาตรตรงนู้นล่ะ
แต่ว่าถ้าพระเดชพระคุณเจ้ายังไม่มาสักทีหนึ่งท่าน รักที่น่านนะครับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวโดยเทศบาลเมืองน่าน กิจกรรม เสริมความรัก อาจารย์สมพงษ์กับมาที่หัดจันเสรีกับมาสวัสดีนะครับนักท่องเที่ยวทุกท่าน ท่านผู้ว่าก็ให้พร เจ้าคณะจังหวัดก็ให้พรนะครับ เชิญแอ่วน่านอย่าง